ช่วงชวนชิม ชวนดื่ม ชวนใช้กับ EPP
I love อารีนะครับอย่าเพิ่งเข้าใจผิดไม่ใช่กิ๊กนะฮะแต่ว่าเป็นซอยอารีนะครับร้านนี้เป็นขนมปังปิ้งแล้วก็มีนมเย็นนมร้อนมีหลายอย่างเลยครับมาทานประจำเดี๋ยวพาไปแนะนำกัน คุณผู้ชมครับ I love อารีนะครับสั่งข้างล่างแล้วไปทานข้างบนบรรยากาศสวยนะฮะวันนี้ก็มาเจอน้องสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ตี๋อ้วน
วันนี้อยากจะกินอะไรเป็นแบบว่าแนวชาเขียวทั้งหมดเลยแนะนำอะไรดีจ๊ะ
ได้เลยค่ะไอศครีมชาเขียวเกล็ดหิมะค่ะโรยด้วยถั่วแดงญี่ปุ่น
โอ้ดี
ต่อด้วยวาฟเฟิลชาเขียว stick ค่ะ
แล้วมีอะไรปิดท้ายไหม
มีค่ะชาเขียวฟองนมค่ะโรยด้วยผงมัทฉะนมทำเป็นนมสดจากฟาร์มค่ะ
โอ้เหรอเยี่ยมเลยโอ้
แล้วก็ที่สำคัญนะคะใส่ถ้วยพลาสติกใสคนไทยผลิตมั่นใจคุณภาพค่ะ
โหดีมากๆถ้างั้นจัดมาเลยนะชาเขียวล้วนๆ เปิดกี่โมงจ๊ะ
เปิด 10 โมงปิด 6 โมงเย็นค่ะ
วันนี้เราก็มีผลิตภัณฑ์จาก EPP นะครับมอบให้ทางร้านไว้ใช้ 1 ชุดนอกจากนั้นยังมีคูปองส่วนลดจาก EPP เอาไว้ซื้อสินค้าจาก EPP โทรไปสอบถามส่วนลดได้เลยนะครับ
EPP บรรจุภัณฑ์สะอาดใช้ดีมีคุณภาพ ช่วงเพื่อนกันมาทำกิน สนับสนุนโดย อย่าทิ้งถุง EPP มีค่าใบละ2 บาทใช้แลกซื้อสินค้า EPP
โอ้ยดีใจจังเลยวันนี้โบวี่มาถึงที่บ้านเลยเหรอ
<laughs> วันนี้ก็ได้ข่าวว่าพี่ทองเนี่ยก็มาที่นี่หลายรอบแล้วใช่ไหมคะ
มาแล้วมาจน
เห็นพี่ทองไปบอกมะนาวก็เลยอยากมา
พี่ไม่อยากให้มาแล้วล่ะเบื่อมากมากเลยว่าแต่ว่ามาหาพี่เนี่ยอยากกินข้าวเหรอจ๊ะ
<laughs> ไม่ใช่นี่โบไม่ได้แบบมาเพราะว่าอยากจะทานอาหารหรืออะไรอย่างนี้เลยนะคะคือโบเห็นพี่มานานแล้วติดตามผลงานของพี่มาตั้งแต่แบบโบเป็นเด็กๆอะตอนนั้นอยู่แบบอนุบาลได้อะพี่ เออ
จริงเหรอพี่ก็เหมือนกันพี่ก็เห็นโบวี่เนี่ยเหมือนน้องน่ารักน่ารักในวงการเห็นเป็นน้องเป็นนุ่งตลอด
อุ้ย จริงเหรอ หนูก็ปลื้มพี่มากเลยหนูก็แบบเฮ้ยทำไมพี่น่ารักขนาดนี้แบบตลกแล้วก็เป็นผู้ชายแบบดูอบอุ่น
ดูมันจะชมออกนอกหน้า เราว่าโบวี่อาจจะโกหกก็ได้พอดีเพิ่งได้ผงพูดความจริงมาจากประเทศญี่ปุ่นลองดูดีกว่าถ้าเป่าใส่หน้าเนี่ยจะพูดความจริง15 วินาที <laughs> โบวี่นี่พอดีพี่ได้ผงพูดความจริง
จ๋า งั้น
โอ้ไม่ใช่คือผงเป่าแล้วแบบว่าทำให้มีความเย็นมาจากประเทศญี่ปุ่นพอเป่าปุ๊บหน้าร้อนๆเนี่ยเราจะรู้สึกเย็นเลย
อ๋อ อุ้ยจริงเหรอ
ลองดูไหมลองดูไหม
ลองดูค่ะช่วงนี้อากาศร้อนด้วย
ลองดูนะลองดูนะ หนึ่ง สอง สาม โบวี่เป็นไง
อีอ้วน
พี่ยังไม่ได้รักโบวี่เหมือนน้องหรอกพี่อยากได้เป็นแฟน
โอ้ยใครจะเป็นแฟนอีอ้วนไอ้ว่าปลื้มปลื้มบ้าปลื้มบออะไรอ้วนแบบนี้ใครจะไปปลื้มลง
จริงๆนะพี่ไม่ได้รักน้องนุ่งหรอกพี่กะว่าแม่ไม่อยู่พี่ก็จะไปขอแต่งงาน
แต่งงานเหรอหุ่นยังกระถังแก๊สใครจะไปแต่งด้วย
นั่นน่ะสิ
โอ้ยที่มาที่นี่เพราะอยากจะกินอาหารหรอกอยากจะมากินฟรีเว้ย
ก็พี่ก็ว่างั้นแหละแต่ว่านี่นะจริงๆเนี่ยพี่เนี่ยอยากจะได้โบวี่ควงแขนพี่กะว่าจะทิ้งโบพี่ไปหาโบวี่ เอานี่เราโดนผงอะไรเข้าไปอ่ะ
เอาเมื่อกี้พี่เป่าผงเย็นไม่ใช่เหรอคะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ผงเย็นผงเย็นเย็นไหมไม่เย็นเหรอ
จำไม่ได้อ่ะ
อ๋อสงสัยมันคงใช้ไม่ได้อะ
เหมือนเมื่อกี้แบบตลกอ่ะมันเหมือนแบบขำอะค่ะตลกอะไรก็ไม่รู้อะ
เหรอ แต่พี่ ภาพสุดท้ายที่พี่จำได้คือโบวี่ฮัทเชยใส่พี่ใช่ไหม
หนึ่ง
ช่างมันเถอะไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ไปทำสเต็กปลากระพงซอสมะนาวให้กินดีกว่าไปทางนี้ทางนี้
อ๋อดีค่ะดีค่ะกำลังหิวเลย
นี่ดันฮัทเชยใส่ เอ๊ะแต่เมื่อกี้เราพูดอะไรกันไปโบวี่
เออไม่จำไม่ได้เหมือนกันค่ะพี่ตี๋อ้วนโอ้ยช่างมันเถอะค่ะหิวแล้วทานอาหารเลยดีไหมคะ
ได้ ในระหว่างรอเนี่ยเราก็จะมาเอาวุ้นเส้นเนี่ยไปทอดเก๋ๆมาประดับจาน
ขนาดนั้นเลยเหรอพี่
ไม่มีอะไรเลย
Boy, close your eyes, let that rhythm get into you. Don't try to fight it, there ain't nothing that you can do.
นี่เสร็จแล้วเป็นไงล่ะ
โห น่าทานมากเลยค่ะ
ถูกต้องนี่ของโบวี่
อ๋อเอางั้นเดี๋ยวหนูเอาไปถวายท่านก่อนละกันเนาะ
นี่ของพี่เอาไปไหน
ฮะ
ของพี่
อะไร
ไม่ได้ถวายธรรมภูมิ
ตัวบ้าแล้วจะไปกินแค่นี้คะ
ของหมด
All night, yes, you and today.
ก่อนจะกลับบ้านนะจ๊ะโบวี่
I want to
ครับ
พี่ก็มีของติดไม้ติดมือกลับมีบรรจุภัณฑ์พลาสติก EPP มอบให้ไปใช้1กระเช้าแล้วก็ยังมีผลิตภัณฑ์รวมจากทางรายการมอบให้อีก1ชุดแล้วมีบัตรรับประทานจากภัตตาคารเรื่องหงนะ
อื ม อืม
2,000 บาทไปทานได้สุขุมวิท 62 เท่านั้นยังไม่พอนี่ป้ายที่1นะครับ
โอ้
EPP ถ้วยกระดาษแบบพิมพ์ลายป้ายที่2 EPP หลอดอนามัยชนิดหลอดงอปลายช้อนนะครับเลือกดีๆได้บัตรไปทานฮอตพอต 2,000 ถ้าเลือกดียิ่งกว่านั้นได้แค่200
ทำไมมันต่างกันอย่างนี้ล่ะพี่
2,000 กับ200ลองเลือกดู
เฮ้ยจูนมันหายไปตัวนึงก็ต่างเยอะแล้วเนี่ย
ลองดูเอาใบไหนดี
โห หลอดพลาสติกดีกว่าค่ะ
EPP หลอดอนามัยชนิดหลอดงอปลายช้อน Gift Voucher Hot Pot นะครับ200 บาท แต่ถ้าเกิดเลือกป้ายที่1นะก็จะได้รับไปนี่ Gift Voucher จาก Hot Pot 2,000 บาท
โห
วันนี้ขอบคุณโบวี่มากเลยนะจ๊ะที่มาร่วมรายการกับเรา
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
วันหลังมาใหม่นะ ร่วมสนับสนุนโดยไวไวปรุงสำเร็จอร่อยเสร็จไม่เคยเปลี่ยน ลูกชิ้นหมูโหเด้ง วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อย ฮอตพอตบุฟเฟ่นานาชาติ